สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบมาปะกันเตะเจ้าเลยนะเจ้าในช่องครูเปีย Channel สาระดีมีประโยชน์ มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังนะเจ้า อย่างที่เขาว่าเนาะแต่ว่าเขาแพ็คของจัดของวันนี้นะเจ้าเจ้าวันนี้เราจะได้เอาของนะคะ ของเราเนี่ยที่เราแพ็คเขาจัดเมื่อวานนะคะ ใส่ตะกร้า วันนี้จะไปส่งมอบของนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิด หรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากโควิด สิบเก้า แล้วโดยเฉพาะได้กักกันตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ทั้งหมดเมื่อวานเราจัดไว้ แปด ชุด แปด ครัวเรือนด้วยกัน วันนี้ทราบข่าวว่ามีเพิ่มอีกหนึ่งครัวเรือนนะคะ ที่บ้านปาลาน เจ้าก็จะเตรียมไปเก้าชุดเช่นเดียวกันนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถเนาะเราเราคนจะขนของขึ้นรถนะเจ้าอ้าวตอนนี้เราก็ จัด เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดชุด นะคะ มีข้างในรถนี่อีกสองชุด รวมวันนี้เตรียมไว้เก้าชุดนะเจ้า เมื่อวานนี้ว่าแปดชุด วันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งชุด เพื่อที่จะไปบ้านปะลานนะเจ้า ปิดกันเนาะ เดี๋ยวไปปะกันนะเจ้า เอ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถละ พร้อมที่จะออกเดินทางละนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปปะกันที่เอ่อบ้านจ้างกระดาษก่อนนะคะจ้างกระดาษหมู่หนึ่งตำบลทุ่งต้อมนะเจ้า บ้านข้าเจ้าเองนะฮะ อ่า ตรงนี้มีหนึ่งครัวเรือน ปะกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาเยี่ยมนะคะ พี่น้องบ้านจ้างกระดาษเนี่ยเจ้านำโดยตอนนี้อสมมากันทุกผู้ทุกคนแล้วเนาะไหนขอเสียงอสมหน่อยล่ะ น้องทอ นี่พี่น้องอสมวันนี้ใส่เสื้อสีแดงสดใสเลยเนาะมีป้ายของอสมตัวอันนี้เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงคู่น้องเจ้า
<laughs> อันนี้ละเจ้ารายงานตัว
อันนี้ก็เด็กหญิงน้องเจ้า
อันนี้เด็กหญิงอย่างเจ้า
เด็กหญิงต้อยเจ้า
เด็กหญิงต้อยคนสวย เด็กหญิงสมจิต
เด็กหญิงนาย
เด็กหญิงนายป้ายชื่อน้องค่ะหนู
อ๋อ
<laughs> นี่เด็กหญิง
หญิงน้อยเจ้าเด็กหญิงนิตยาเจ้า
เด็กหญิงน้อยนี่เด็กหญิง เจ้า แล้วก็ตามด้วย เด็กหญิงปุ๊กเปียจ้า <laughs> วันนี้ก็มา มานะฮะ เรา มาเยี่ยมนะฮะ อันนี้ก็ของเยี่ยม ของเยี่ยมเนาะ พอดี ไม่ได้ป่วยนะเจ้า แต่เปิ้ลอยู่กลุ่มเสี่ยงเนาะ อยู่กลุ่มเสี่ยงก็ กักตัว นะคะ มาเป็นกำลังใจกัน เนาะ นะมีพี่น้องอสมเสื้อแดงสดสดสีสดใสงาม เอ๊ะเดี๋ยวเรารออัน ผู้กักตัวแป๊บหนึ่ง อ่ะพ่อหลวงกล่าวก่อนเลย หลวงกล่าวเลย
แล้วก็ราชกรรมท่านนายกตอบเนาะ
ค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีครับครอบครัวของไอ้จิรศักดิ์กับคุณป้า บุภาบัวสุงนะครับเนาะวันนี้ก็ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโควิดที่ได้ระบาดนะครับเนาะเขาก็เป็นผู้กักตัวนะครับ ผมในนามของผู้ใหญ่บ้าน ชุมชนบ้านช่างกระดาษนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมมาใจเนาะมีของมาฝากครับพี่น้องอสมของบ้านเฮานะครับ
ตึงแม่บ้านตึงชุมชนทุกกลุ่มเนาะ
เกิดแม่บ้านหมดเลยนะครับของชุมชนเฮานะครับเนาะมาช่วยกัน
กองทุนเรามีกองทุน
ดูแลกองทุน
ทุกหน่วยงาน
กองทุนของ
ไม่ของกองทุนโควิดเรามีอยู่แล้ว
ของโควิด โควิดบ้านเฮานะครับเนาะวันนี้ก็ขอ ที่ว่าขอขอให้ทางสุขภาพของทางไอ้ศักดิ์กับคุณป้าอุผานนะครับ มีสุขภาพมูลแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีสุขปลอดภัยจากโรคโควิดทั้งหลายนะครับ ชุมชนบ้านเราจะพร้อมที่จะสู้กับเรื่องของโควิดนะครับ
สู้
สู้
สู้สู้อ่านายกอ่ำหน่อยนายกมาทางนี้เลยค่ะ
เอานายก ครับ เนาะเรียน
นายกกล่าว
เรียนทางผู้หลวงบ้านเนาะประธานแม่บ้านประธานอสมชุมชนแล้วก็สวัสดีนะครับไอ้ซากที่วัวผาที่เคารพรักทุกท่านเนาะ
เจ้า
สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ ก็ถือว่าขั้นที่บอกค่อยรุนแรงแต่ใดนะ เนื่องจากสถานการณ์ที่ได้ประชุมมาเนาะกับผู้หลวงเนาะจะมีเรื่องของวัคซีนนะครับในเรื่องบุคลากรทางแพทย์อย่างอสมเข้าถึงนะที่สำคัญไอโอไมครอนเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปละ
ครับ
นะครับขณะเดียวกันนะครับก็ถึงแม้จะลดน้อยอย่างใดเนาะชุมชนเฮา นะในเขตเทศบาลสันป่าตองเฮาเนาะเฮาก็ มี กำลังใจมีจิตใจที่ดีเนาะเราต้องดูแลกันต่อไปอยู่ไม่ใช่เฉพาะ สถานการณ์โควิดนะในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆปกครองท้องถิ่นท้องที่เนาะ
ครับผมครับ
ก็ก็ต้องดูแลกัน แล้วก็ที่สำคัญเนาะชุมชนช่างกระดานเฮาเนี่ยบอกให้ละทิ้งกันมีกิจกรรมต่อเนื่อง มีผู้นำที่ดีเนาะตามประหลวงอสมสามารถเก็บเงินเก็บทองกองกลางได้กรรมการวัดกรรมการชุมชนน่ะบาพยายามบ่ได้บ่ได้เดือดร้อนชุมชนเนาะแต่มีกิจกรรมดีๆนะอสมผู้นำก็มาออกร่วมกันตลอดเนาะท้ายที่สุดนี่ก็ ขอฮื้อนะครับทั้งสองท่านครอบครัวขอให้ซักพี่ผาเนาะ มีความสุขความเจริญปลอดโรคปลอดภัย
เอาไว้กันไว้กันไว้กัน
และหมู่เฮาชุมชนช่างกระดาษเข้มแข็งต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เจ้าเย้หมู่เฮาจะเป็นกำลังใจให้กันนะคะหมู่เฮาสู้
ร่วมด้วยช่วยกัน
สู้สู้สู้
เยี่ยม
สู้สองนิ้วสองนิ้วสู้สู้สู้ เราจะสู้ไปด้วยกันเนอะเนาะไอ้สักปีบุผานะคะ
ครับ
จ้า
ครับครับ บ้านไม่หลงเลยครับพ่อ
เจ้าตอนนี้ก็ <laughs> ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมนะคะบ้านไอ้ศักดิ์บ้านปีบุผาเนาะพอดีน้องอาร์ตลูกบ่าวเพิ่นป่วยนะคะนายกก็มาป้าหลวงก็มาเจ้าตอนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจกันเจ้า นะคะ อ่ะป้าหลวงนายกขอเสียงหน่อย
อ้าวหมูเฮาครับคุ้มหมูเฮาสู้สู้
เย้
ครับ รอพักกลาง
มาปาลูก มาเป็นกำลังใจกันเจ้า เจ้าตอนนี้เราก็จะได้มาส่งมอบของนะเจ้าที่หมู่สิบตำบลยุวาของแม่หลวงอบชมพูนุชดิฐปัญญาหรือว่าผู้ใหญ่บ้านหญิงคนเก่งนะเจ้าเดี๋ยวจะทักทายป้าหลวงเนาะสวัสดีเจ้าวันนี้มาในนามทีมงานของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันป่าตองก็เดี๋ยวก็จะฮื้อตังนายกเนาะกล่าวอย่างเล็กๆน้อยๆสู่ป้าหลวง แล้วป้าหลวงว่าผู้ใหญ่บ้านกล่าวขอบคุณนะเจ้าเอาเชิญเลยเจ้า
ครับสวัสดีครับทาง
สวัสดีเจ้า
แม่หลวงทาง ผู้ช่วยนะครับท่านรองทั้งสองท่านทั้งเลขาสท ครับ ก่อนในนามเทศบาลสันป่าตองเนาะ สถานการณ์โควิดนี่ก็ถามว่านี่ค่อนข้างจะรุนแรงนะแพร่เชื้อได้รวดเร็วแต่ ในเรื่องของการติดเชื้อเนี่ยก็ลดจำนวนลงเนื่องจากสถานการณ์เราฉีดวัคซีนกันเป็นนักละสาม สี่ห้องนะครับก็คงจะ ในการการจัดการของบุคลากรก็ดีขึ้นมาเนาะเพราะนั้นโควิดก็ เฮาเอาอยู่เนาะ
เจ้า
ที่สำคัญที่สุดคือทางปกครองเนาะ ทางเทศบาลเฮาได้มีส่วนร่วม เปิ้นขนาดเปิ้นช่วยดูแลขนาดวันนี้ก็เหมือนกัน
ลืมดูบุฟเฟ่ต์เนอะหมูเฮาผมชื่อก็
วันนี้ทั้งหมู่สิบนี่นะ ก็คงฝาก ผู้ช่วยนะครับแม่หลวงเนาะเอาไปเอาไป เป็นถุงยังชีพนะครับ
เจ้าตามบ้าน
หลังเบอร์สามเนาะ
ค่ะ
หลังกาดหนึ่งเนาะฝากฝากดูแลตัว นะครับ
ค่ะ
นะท้ายสุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะในนามตัวแทนเทศบาลสันป่าตอง ฝ่ายปกครองนะครับหมู่สิบเป็นอย่างยิ่งครับที่ช่วย
เจ้
ขอบคุณเจ้
กันดูแลครับ
า
า
ครับ
อ้าวตบมือนายกน้อยต่อไปป้าหลวงนะเจ้าป้าหลวงชมพูนุชหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเจ้าผู้ใหญ่บ้านหญิงอ่ะกล่าวขอบคุณหน่อยค่ะ
เจ้า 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 ในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านสันป่าตองนะเจ้า
ชื่ออะไรเนี่ย
ของหมู่สิบตำบลยุวานะเจ้า ในนามเป็นตัวแทนพี่น้องชาวบ้านทุกคนนะเจ้าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะเจ้า
อยู่ใกล้พระหลวงโอ๊บเลยหลังเปอ
ท่านนายกพร้อมทีมงานเป็นอย่างสูงนะเจ้า ที่ได้มอบอาของให้กับชาวบ้านที่ป่วยเป็นโรคโควิด พร้อมกับที่
เออเพื่อนเราทำนะครับ
ส่วนหนึ่งได้กักตัวอยู่ที่บ้านตัวนะเจ้า ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ตัวขอบคุณเจ้
เจ้าป
คร
า
รบัมือ
บอยู่เย็น
เจ้
นะค
เป็นสุขปล
า
ะอยู่อย่างพวกเราจะเป็นอีก
อดโรคปลอดภัยทุกค น
เขาส่งกันไปที่กันบอกงู
หนึ่งกำลังใจนะคะสู้ๆกันต่อไปนะเจ้าสู้
สู้สู
ๆเย้
ครับ
เจ้าสำหรับวันนี้ก็คิดว่า ก็ได้ส่งมอบของกันละนะเจ้าก็คงจะมีตกหล่นที่ไหนเดี๋ยวเราไปเก็บตกแห่งกำหนึ่งนะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะ
ขอบคุณเจ้
ขอบคุณครับ
เจ้าขอให้ทุกคน
า
ท่านประธาน
มีอายุวันนะ
ขอบคุณเจ้
สภาแม่หล
สุขภาระมี
าเจ้
วงประกรณ์
ความสุขความเจริญ
า
เนอร์
นึกคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะเจ้าถ้าจะได้ก็ไม่ได้ลืมนะเจ้าชอบคลิปนี้ก็ขอกด
ผู้ช่วยขอบคุณป่ะ ท่านเด็ก บาย
ไลค์ ใช่ก็ขอกดแชร์แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง
ซับใจ
ดิ่ง
ติดตามเป็นกำลังใจผ่านช่องครูเปีย Channel เลยนะเจ้าเราจะได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังตอนต่อไปแหมสำหรับวันนี้เจ้าดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะเจ้าสวัสดี
สวัสดีเจ้
สวัสดีครับ
เจ้า
า
ขอบคุณมากแม่หลวง